สวัสดีครับพี่น้องอสม.ที่เป็นสมาชิกสมาคมฌกส-อสม.ในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 มียอดที่ต้องหักทั้งสิ้น 4 ยอดด้วยกัน ถ้าทุกท่านกลัวจะสับสน แนะนำให้ท่านเตรียมสมุดปากกามาจดไว้นะครับ ยอดแรกคือ 267 บาท 50 สตางค์ จะถูกหักวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 64 ซึ่งเป็นการรับรอง ยอดสมาชิกเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ยอดที่ 2 นะ 208 บาท จะถูกหักวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 64 เป็นยอดรับรองสมาชิกเดือนพฤศจิกายน 2563 ยอดที่ 3 96 บาท จะถูกหักพี่น้องอสม.มีคนค้างชำระ 16,760 คน เก็บยังไม่ได้นะครับ ก็จะหักท่านวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 64 เป็นยอดรับรองสมาชิกในเดือนเมษายน 2563 และยอดที่ 4 175 บาท 50 สตางค์ มีคนที่ต้องถูกหักทั้งสิ้น พี่น้องอสม.ที่ค้างชำระนะครับ 37,319 ราย ก็ถูกหักวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 64 ซึ่งเป็นยอดรับรองสมาชิกณเดือนกรกฎาคม 2563 4 ยอดรวมกัน 747 บาทสำหรับคนที่ยังไม่เคยถูกหักเลยต้องจ่ายยอดนี้นะ เพราะฉะนั้นอย่าถูกหักย้อนหลังเยอะ เพราะมัน รวมกันแล้วมันจะดูเหมือนจะเยอะ และพี่น้องอสม.ค่าป่วยการท่าน 1,000 บาทไม่รวมโควิดเนี่ย บางครั้งถูกหักครั้งเดียวในยอดนี้แล้วท่านจะเอาอะไรใช้จ่ายนะครับ สำหรับผู้ที่ไม่ค้างชำระเลย ท่านก็จะถูกหักยอดเดียวคือ 267 บาท 50 สตางค์ เป็นยอดที่ชำระปกตินะครับ ข่าวสารนี้คิดว่าจะเป็นประโยชน์และสร้างความเข้าใจ ผมว่าถ้าไม่อธิบายแบบนี้เดี๋ยวท่านก็จะถามว่า ทำไมหักหลายครั้งนักหนานะครับ เป็นค่าอะไรบ้าง อย่างนี้เป็นต้น จดไว้นะครับ จะได้จำว่าเป็นค่าอะไร เดือนอะไรบ้าง ต้องจ่ายเท่าไหร่ คิดว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณนะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ